รถที่เราไม่ชอบยังมีคนซื้อมาขับมากมาย คนที่เราไม่พอใจยังมีใครอีกหลายๆคนชื่นชมเขา ร้านอาหารที่เราบอกว่าไม่อร่อย ก็ยังมีคนคอยต่อคิวกินกันเยอะแยะ กระเป๋าที่เราบอกว่าแพงขนาดนี้จะซื้อไปเพื่ออะไรกัน แต่ยังมีคนมากมายสั่งจองกันข้ามปี อะไรอะไรที่ไม่ถูกใจเรา มันยังมีคนที่ชอบของของมันอยู่ จงจำไว้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่เรา และเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง โลกนี้มีคนมากมาย มีหลายความคิด มีคนคิดเหมือนกับเรา มีคนคิดต่างจากเรา ในขณะที่เรานั่งเกลียดคนโน้นคนนั้น มันมีคนเกลียดเรา คนไม่ชอบขี้หน้าเราเหมือนกัน อย่าเอาความรู้สึกของเราไปตัดสินใคร และอย่าไปคิดว่าใครจะต้องคิดแบบเดียวกันกับเรา เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้า แต่แปดบวกหนึ่งก็ได้ผลลัพธ์เท่ากัน สิ่งที่คุณคิดอาจไม่ใช่แค่ทางเดียว การเคารพความคิดของผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะต้องมี เมื่อเราพยายามจนถึงที่สุดในวันที่ไปต่อไม่ไหว เราจะหันหลังให้กับสิ่งนั้นโดยที่ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย ความรักเกิดจากความรู้สึก แต่ถ้าถูกเหยียบย่ำความรู้สึกซ้ำๆ จะทำให้เหตุผลที่ไม่ควรไปต่อมันชัดขึ้น ถ้าวันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าเราได้ใช้พลังงานความรักอย่างเต็มที่แล้ว และได้พยายามเข้าใจมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ แต่สุดท้ายถ้ามันไปไม่รอด เราจะรู้สึกโล่งใจมากกว่าเสียดาย รู้สึกเข้าใจมากกว่ากล่าวโทษ ไม่ยื้อ ไม่ดึง ไม่อยากฝืนอะไรอีกต่อไป เราจะยินดีกับการจากไปของเขา และรู้ว่าอิสระของเรามีค่ามาก ที่ผ่านมาเราอาจจะแค่กลัวการไม่มี แต่วันที่เราพร้อมที่จะปล่อยทุกอย่าง เราจะเข้าใจว่าถ้ามีแล้วไม่ดี สู้ไม่มีจะดีกว่า ไม่มีวันไหนของชีวิตที่ไม่มีปัญหา เราอาจจะเจอเรื่องเล็กบ้าง เรื่องใหญ่บ้าง เจอคนดีบ้าง เจอคนแย่บ้าง แดดร้อนบ้าง ฝนตกบ้าง ก็แค่เตรียมรับมือ เตรียมใจกับทุกสิ่งที่ต้องเจอ แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ค่อยๆแก้ต่อไป มันก็แค่เรื่องธรรมดาของชีวิต เครียดไปก็เท่านั้น เพราะอีกเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเหมือนกับทุกๆปัญหาที่ผ่านมา เราก็เคยผ่านมันมาได้หลายๆปัญหา ตัวเราก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดมาเมื่อวาน จะมากระแดะอ่อนแอทำไมกัน เป็นนักสู้ย่อมมีบาดแผลบ้าง เป็นธรรมดาของชีวิต จำไว้นะคะ ชายหญิงคู่หนึ่ง เร่งมอเตอร์ไซค์กว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นว่า ช้าๆหน่อยสิ เขากลัวนะ มีเสียงผู้ชายตอบว่า ไม่เอานะ สนุกมากเลย สิ้นสุดเสียงของผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้พูดขึ้นว่า ไม่ตลกเลยนะ ขอร้องละ เขากลัวมากจริงๆ แล้วผู้ชายก็ได้บอกว่า งั้นบอกผมก่อนสิว่าคุณรักผมไหม ผู้หญิงจึงตอบไปว่า ก็ได้ เขารักตัวมากที่สุด ลดความเร็วลงได้แล้วนะ ผู้ชายพูดขึ้น งั้นกอดผมแน่นๆ และเธอก็ได้กอดเขา ผู้ชายได้พูดขึ้นอีกว่า เอาหมวกกันน็อกผมไปใส่สิ ผมรำคาญน่ะ แล้วภาพก็ได้ตัดลงตรงนี้ วันต่อมาหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวว่า มีมอเตอร์ไซค์ชนตึกเนื่องจากรถเบรกแตก มีคนนั่งมอเตอร์ไซค์มาสองคน แต่ว่ารอดเพียงคนเดียว ความจริงคือทางสายนั้นเป็นทางที่ลาดลงตลอด ผู้ชายรู้อยู่แล้วว่าเบรกรถของเขาแตก แต่เขาไม่อยากให้แฟนสาวรู้ เพราะกลัวว่าเธอจะตกใจ เขาขอแค่ได้ยินเธอบอกรัก และรู้สึกถึงอ้อมกอดของเธอเป็นครั้งสุดท้าย แล้วให้เธอใส่หมวกกันน็อกเพื่อที่เธอจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ถึงแม้เขาจะตายไปก็ตาม เรื่องเล่านี้บอกกับเราว่าในโลกนี้นอกจากพ่อแม่ของเราแล้ว จะมีคนเพียงไม่กี่คนที่ยอมตายเพื่อเราได้ และมีน้อยคนที่จะมีโอกาสได้เจอคนคนนั้น เพราะบางคนแสวงหามาทั้งชีวิตก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอ ถ้าวันนี้คุณได้เจอแล้ว จงรู้ไว้ว่าคุณคือคนที่โชคดีที่สุด จงรักและทนุถนอมเขาให้มากๆนะคะ